ขวัญไปไหนอะ
เดี๋ยวก็มานะครับแม่
จ้ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้ะ
แม่จะมาทำไมไม่บอกหนูก่อนล่ะคะ
อ๋อเออนี่จ้ะ แม่เอาแหวนมาให้ต่อน่ะ ขวัญจ๊ะ นี่เป็นแหวนที่คุณย่าของต่อทิ้งไว้ให้แม่เลยนะ ต่อ
ครับแม่ คุณ แต่งงานกับผมนะครับ คุณใส่แหวนวงนี้ไปก่อนนะ ถ้าผม หาเงินได้เนี่ยผมจะซื้อของแพงให้คุณ
ไม่อะ แต่งงานเหรอ แล้วจะจัดงานแต่งที่ไหนล่ะ ต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วค่าใช้จ่ายล่ะ คุณคำนวณหรือยัง
นี่คุณ งานแต่งก็แค่จัดให้คนอื่นเขาดูคุณจะคิดอะไรมาก ไม่เห็นต้องใส่ใจอะไรเลย
แต่สำหรับฉันมันไม่ใช่แค่นั้นไง
นี่ขวัญ คุณกำลังดูถูกที่ผมจนอยู่ใช่ไหม ใช่ คุณมันก็เหมือนพี่น้องของคุณนั่นแหละ
ต่อ ถ้าฉันกำลังดูถูกคุณเนี่ย ฉันคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอกนะ
นี่ต่อ ฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากหรอกนะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยดูแลขวัญมาเป็นอย่างดี ไม่ใช่ว่าพอไปอยู่บ้านคนอื่นแล้วเนี่ย ต้องไปลำบาก ทำงานล้างจานกวาดบ้านถูพื้นแบบนี้นะไม่เอานะ ฉันหวังว่านายเนี่ยจะเข้าใจนะ
ครับพี่
นี่ขวัญ ว่าก็ว่าเหอะนะ ของที่ต่อเอามาฝากเราเนี่ยมีแต่ของหมดอายุทั้งนั้นเลยนะ แล้วต่อเขาจะดีได้ยังไงนะฮะ
เออ พลอย ฉันว่าต่อเขาก็พยายามที่สุดแล้วนะ ของที่เอามาให้เนี่ย อาจจะหยิบผิด หรือไม่ก็ โดนคนอื่นเขาหลอกมาอีกทีน่ะ ต่อเขาคงไม่ได้ตั้งใจเอาของที่หมดอายุมาให้เราหรอก
อืมช่างเหอะ
เออฉันได้ยินขวัญบอกว่านายเนี่ย ลาออกจากงานที่เก่าแล้วเหรอ คนหนุ่มก็แบบนี้แหล้วเนาะ ไม่มีความอดทน
พี่จูน พลอยเขาเรียกพี่ไปช่วยในครัวน่ะ
จ้ะ
ถึงบ้านผมจะจนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องดูถูกกันขนาดนี้เลย
คุณ พี่ชายฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นสักหน่อยคุณอย่าเข้าใจผิดสิ
ใช่สิ พวกคุณไม่เคยผ่านความจนมานี่ จะไม่รู้ได้ไง
ตั้งแต่นั้นมา ต่อก็รู้สึกว่าอยู่คนละชั้นกับฉันมาโดยตลอด ทำให้ต่อมีปมในใจเสมอมา แม่ค้าคะวันนี้เนี่ยเอาทะเลกล่องเล็กหนึ่งกล่องค่ะ
ได้ค่ะ เออรับเป็นไซส์ L เลยไหมคะ ช่วงนี้เนี่ยร้านของเรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ เพิ่มเงินมาแค่นิดเดียวแถมได้ของที่สดกว่าใหม่กว่าแล้วก็ได้เยอะกว่าด้วยค่ะ
เป็นแค่แม่ค้าเนี่ยกล้าดูถูกกูอย่างนั้นเหรอฮะ หาว่ากูไม่มีเงินหรือไง
คุณ พูดแบบนั้นได้ไงเนี่ย ฉันว่าที่เขาแนะนำก็ดีนะจ่ายเพิ่มแค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยเราก็ได้ของที่สดกว่าด้วยนะ
นี่คุณ คุณก็ดูถูกผมอย่างนั้นเหรอ กินของถูกไม่ได้หรือไง
ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบ เออ คุณคะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะงั้นก็รับเป็นไซส์ L ที่คุณแนะนำเลยแล้วกันค่ะ
ค่ะ ประสาทจริงๆ
พี่เฉินคะ งานที่ว่าเนี่ยยังไง ฉันก็รบกวนพี่ช่วยคุยให้ฉันหน่อยนะคะ
ขวัญเธอรุ่นน้องพี่นะเธอเอะปากขนาดเนี้ยพี่จะไม่ช่วยได้ไงเดี๋ยวพี่จะตั้งใจไปคุยกับเขานะ ถ้าไม่มีอะไรพี่ขอตัวก่อน
สวัสดีค่ะ
ก็แค่บ้านรวย ทำมาเป็นอวดเก่งอยู่ได้
นี่คุณเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย แต่ก่อนรุ่นพี่ฉันคนนี้เนี่ยนะบ้านเขาก็จนมากเลย กว่าเขาจะมีทุกวันนี้ได้เนี่ยเขาก็ลงทุนลงแรงไปเยอะเหมือนกันนะ
นอกจากเงินแล้วเนี่ยไม่มีอะไรสู้ผมได้หรอก
แต่เวลาเขาทำงานเนี่ยเขาก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทเต็มที่จนได้ดีแบบทุกวันนี้ไงล่ะ
ถ้ามันดีขนาดนั้นอ่ะ ทำไมไม่ไปคบกับมันเลยล่ะ
ไอ้คุณ อ้าว ทำไมเงินนี้เหลือแค่พันเดียวล่ะ
ผมเอาไปเองแหละ
นี่คุณเอาเงินฉันไปทำไมเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเงินในซองนี้เนี่ยฉันจะเอาไปร่วมงานแต่งเพื่อน
คุณ จะไปให้เพื่อนทำไมเยอะแยะ สู้ให้ผมไปซื้อหวยจะดีกว่าอีก
ฮะ นี่คุณซื้อหวยอีกแล้วเหรอ
อืมเถอะนะ ผมมั่นใจนะว่างวดนี้ผมต้องได้รางวัลใหญ่แน่นอนเลย
นี่คุณ ทำไมคุณถึงชอบหวังอะไรลมๆแล้งๆเนี่ยฉันว่าคุณเอาเวลาไปตั้งใจทำงานดีกว่าไหมจะได้ได้เงินจริงๆไม่ใช่หวังพึ่งแต่โชคไปวันๆอ่ะ
งานน่ะเหรอ ผมลาออกไปแล้ว ผมไม่ทำงานกับพวกหัวสูงนั้นหรอก ถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ผมจะเอาเงินไปฟาดหน้าพวกมันเลย
ต่อ ทำไมคุณไม่ไปตั้งใจทำงานเนี่ย
ไปทำงานเหรอ ไปทำงานเขาเป็นลูกจ้างเขา แล้วเมื่อไหร่จะมีเงินล่ะ นี่ขวัญ ผมว่าผมจะเปิดบริษัทเป็นของตัวเองอะดีไหม
คุณ คุณเลิกเพ้อฝันได้ไหม จะเปิดบริษัทเนี่ยมันก็ต้องมีทุนนะ
นี่คุณ ก็พี่ชายของคุณกับพี่สะใภ้ของคุณไง มีบ้านเขาตั้งหลายหลัง สุดท้ายเขาเก็บไว้ให้เราสองคนอยู่ดี เราเอาไปขายแล้วก็มาเปิดบริษัทกันไหม
คุณคุณจะบ้าเหรอพี่ชายฉันเนี่ยไม่มีทางเห็นด้วยหรอกนะ ฉันรู้แล้วล่ะ คู่ชีวิตไม่ได้อยู่กันด้วยความรักอย่างเดียว
ถึงตอนนี้ต่อจะไม่มีเงิน แต่อีกหน่อยเธอก็แต่งงานกันต่ออยู่ดีอ่ะ เพราะแต่งแล้วอ่ะมันก็เป็นครอบครัวเดียวกันคนบ้านเดียวกัน ช่วยเหลือต่อหน่อยไม่ได้หรือไง
แม่คะหนูไม่สนใจหรอกนะคะว่าต่อเขาจะจนหรือรวยแต่ตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่จนนะสิคะ แต่เป็นต่อต่างหาก ที่ไม่มีค่ากับหนูอีกแล้ว
ทำไมเธอพูดถึงลูกชายฉันแบบนี้ ลูกชายฉันจะดีหรือไม่ดี จะเป็นยังไงก็ช่าง ถึงยังไงเธอกับเขาก็ คบกันแล้วนี่
แต่ต่อไปนี้มันจะไม่เป็นแบบนี้แล้วไงคะ ต่อ เราเลิกกันเถอะ
นั่นไง ผมคิดไว้แล้วว่าคุณต้องเป็นคนแบบนี้ คุณมาแค่ผู้หญิงเกาะผู้ชายกินเป็นวัน ไม่มีทางที่จะมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับผมหรอก นอกเสียจากจะใช้เงินผมเป็นวัน
ในที่สุดคุณก็พูดคำนี้ออกมาสักทีนะ แต่ก็ดี งั้นพวกคุณก็ออกไปจากบ้านฉันได้ละ ไป ไปสิ
อุ๊ย